ในหลวงพระราชินี เสด็จทรงซ้อมเรือใบการแข่งขันภูเก็ต คิงส์คัพรีกัตต้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงฝึกซ้อมการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้า ครั้งที่ สามสิบห้า เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม ในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเข้าร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบ รุ่น ไอ อาร์ ซี Zero หมายเลขเรือ ที เอช เอ เจ็ดสอง ณ หาดกะตะ ตำบลกะรน อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต การแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้า ครั้งที่ สามสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดจัดงานตั้งแต่วันที่ สองถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย รายการแข่งขันเรือใบใหญ่ประเภทคิวโบ๊ทและมัลติฮัน โดยจัดแข่งขันในวันที่ สี่ถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วยรุ่นเรือทั้งหมด เจ็ด รุ่นได้แก่ รุ่น ไอ อาร์ ซี Zero Premier ไอ อาร์ ซี หนึ่ง Bareboat Charter Monohull Cruising Multihull Racing และ Multihull Cruising นอกจากนี้ยังมีรายการแข่งขันเรือใบเล็ก International Dinghy Class ในวันที่ สามถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วยรุ่น Optimus รุ่น ไอ แอล ซี เอ สี่ รุ่น Open Skiff และรุ่น Monohull Dinghy Handicap การแข่งขันเรือใบชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้า ดึงดูดนักกีฬาเรือใบชั้นนำจากทั่วโลกมาเข้าร่วมการแข่งขันเป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้มีทีมเรือใบเข้าร่วมการแข่งขันรวม สิบสี่ ชาติ ได้แก่ไทย ออสเตรเลีย สหรัฐ เยอรมนี เบลเยียม เอสโตเนีย ฝรั่งเศส ฮ่องกง สิงคโปร์ มาเลเซีย ญี่ปุ่น จีน สหราชอาณาจักร และเนเธอร์แลนด์ สำหรับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มีโปรแกรมลงแข่งขันเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero หมายเลขเรือ ที เอช เอ เจ็ดสอง ณ หาดกะตะ ตำบลกะรน อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ